จ ตุฏฐาทิ ปนาลาทิ ยาจะปะคัสสะอา ตมิ กาลาพุทเท ปัญญาตา สัทธมัสสวนาสิเม อัตถมิโค อายันทา นิ สัมปตา อภิรัง กิตา เตนายังปัสสาธัมมัง โสตุงอิทะสมา คตา สาธุอายโย ปุสังโฆ กาโลตุธัมมเทศนัง อายัญจาปัสสาภาปา อาทิกัตวา สุนาตุ ตันติ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เอตัมมังคารมุตตมันติ ณ บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนา อันเป็นหลักคำสั่งสอนทางพระพุทธศาสนา เพื่อฉลองศรัทธาปสาทะ ความเลื่อมใสของญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ได้เสียสละเวลามา ในวันนี้ เพื่อจะมาทำบุญในวันพระ ตามปกติ เพราะว่าวันพระแต่ละวันนั้น ญาติโยมก็ได้นำข้าวปลาอาหาร มาถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ที่อยู่จำพรรษา ณ วัดนางนองแห่งนี้ เพื่อเป็นการส่งเสริมศรัทธาความเลื่อมใส และเป็นการอนุรักษ์หรือบำรุงพระพุทธศาสนา เพราะว่าการบำรุงพระพุทธศาสนานั้น ก็คือการสนับสนุนช่วยเหลือจุนเจือให้แก่พระภิกษุสงฆ์จะได้อยู่จำพรรษา การที่ญาติโยมได้มาบำเพ็ญกันนั้น ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีตามพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ วันพระหนึ่ง ก็ให้เรานั้นได้มาฟังธรรม เรียกว่ามาพักผ่อนหย่อนใจ หลังจากประกอบกิจการงานต่างๆ เหนื่อยเมื่อยล้าก็มาฟังธรรมะ อันละเล็กอันละน้อย ไปประดับสติปัญญา ขัดเกลาปัญญาของเรา ขัดเกลากิเลสให้ลดน้อยถอยลงไป เพราะการทำบุญนั้นเพื่อเป็นการกำจัดความตระหนี่ การเห็นแก่ตัวของเราทุกคน แม้แต่พระก็ยังไม่เว้นนะ ก็เรียกว่าตวสาภะ เรียกว่าเป็นกิเลส ภาษาญาติโยมเรียกว่าความตระหนี่ ฉะนั้นการบำเพ็ญบุญเป็นหนทางแห่งที่จะนำไปสู่ความสุข ความเจริญ ในยิ่งๆ ขึ้นไป การทำคุณงามความดี ก็เป็นสิ่งที่ดี และสำหรับคนที่ทำดีอยู่แล้ว ก็ทำได้ง่าย สำหรับคนที่ไม่เคยทำคุณงามความดี ก็ทำได้ยาก เพราะว่าความดีนั้นจะอยู่ตรงไหนก็ดี จะทำอะไรก็เป็นบุญเป็นกุศล จิตมีเมตตา ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดี ชาวพุทธเราก็มีจิตเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ตามอัธยาศัย ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ก็จะมีความสุข ฉะนั้นการบริจาคต่างๆ การทำบุญต่างๆ ก็เพื่อกำจัดความโลภ ความโกรธ ความหลง ถ้าเราทำสิ่งเหล่านี้ได้ ก็นับว่าเป็นสุดยอดทางพระพุทธศาสนาของเรา ที่พระสงฆ์บวชมาก็เพื่อจะมาขัดเกลากล่อมเกลากิเลส เพราะกิเลสนั้นมีทั้งกิเลสหยาบกิเลสยัง มากมาย ถ้าเราขาดสติเมื่อไหร่นะ กิเลสก็ย่ำยีเราเมื่อนั้น ฉะนั้นสตินั้นถือว่าเป็นตัวหลักตัวสำคัญ การดำเนินชีวิต แม้เราจะเดินตามหนทาง ทางที่เราเคยเดินเป็นประจำ แต่วันใดที่เราขาดสติ เราก็อาจจะประสบอุบัติเหตุได้ ฉะนั้นสตินั้นต้องรอบคอบ ต้องรู้อยู่เสมอว่าเรากำลังทำอะไร เราจะเดินไปไหน ก็ใช้สติให้มาก เพราะคนเรานั้นพออายุมากๆ ก็มักจะเรียกว่าหลงได้หน้าลืมหลัง แม้แต่ตัวอาตมาเองก็อายุยังไม่มาก แต่ก็หลงหลงลืมลืมนะ เพราะว่าเป็นกันทุกคน เพราะเป็นปุถุชนนะ ย่อมมีความหลงขาดสติบ้าง แต่ว่าถ้าเรามีสติควบคู่กำกับในการดำเนินชีวิตของเรา เราก็จะมีความสุข พูดคิดต่างๆ ใช้สตินำหน้า ก็จะเป็นสิ่งที่ดี นำให้เรานั้นได้รับความสุขในทางพระพุทธศาสนา เพราะพุทธศาสนานั้นสอนให้เราให้รู้จักให้มีสติสัมปชัญญะนะ คือความรู้ตัว ขณะนี้เรากำลังทำอะไรอยู่นะ พิจารณาอยู่เนืองๆ แม้เราอายุมากนะ จะลุกจะนั่ง ก็จะทำแบบเหมือนวัยรุ่นหนุ่มสาวไม่ได้นะ จะลุกก็ต้องใช้มืออาจจะค้ำยันนะ ค่อยๆ ลุกนะ ถ้าลุกพรวดพราดนะ ก็ทำให้หน้ามืดตามัวได้ อันตราย ฉะนั้นสตินั้นเป็นหลักสำคัญในการดำเนินชีวิต การอยู่ การที่เราจะไปไหนก็ตาม ขอให้ใช้สติสัมปชัญญะ ใช้สติให้มากในการประพฤติปฏิบัติธรรม ฉะนั้นการกระทำที่อาตมาได้ตั้งหัวข้อเอตัมมังคลมุตตมัง การฟังธรรมตามกาลเวลานะ ก็เรียกว่าเป็นมงคลสูงสุด อย่าง 7 ค่ำ 8 ค่ำ 15 ค่ำ 14 ค่ำ นี่เรียกว่าทำการตามเวลา แล้วก็เลื่อนไปเป็นปี ประจำปีก็มี คือวันวิสาขมาฆะต่างๆ อันนี้เรียกว่าฟังธรรมการตามกาลเวลา ฉะนั้นเมื่อเราได้มีโอกาสได้สดับตรับฟังธรรมจากพระคุณเจ้าได้หลายรูป ที่ได้มาแสดงให้ญาติโยมทั้งหลายได้สดับตรับฟัง สิ่งละอันพันละน้อย เห็นว่าเป็นประโยชน์ ก็นำไป ประพฤติปฏิบัติ อันไหนไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่นำไป ฉะนั้นการฟังธรรมนั้นเพื่อทำให้เราเข้าใจในหลักคำสั่งสอน เพราะหลักคำสั่งสอนนั้นมีมากมาย ธรรมนั้นมีมาก แต่การปฏิบัตินั้นมีน้อย นะ ถ้าเราเรียกว่าฟังให้เข้าใจแล้วก็ปฏิบัติที่อย่างเราทำ การปฏิบัตินั้นก็ไม่ยากนะ การใช้สงบจิตสงบใจนะ ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติ ก็ทำให้จิตสงบ แล้วก็จะเกิดบุญเกิดกุศลแก่ตัวเรา คิดมากก็เรียกว่าฟุ้งซ่าน คิดน้อยก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่คนเรานั้นมีสิทธิ์คิด แต่ตามภาษาพระจะไม่ให้คิดนะ เรียกว่าให้มุ่งมั่น อย่างเราปฏิบัติอะไร เราก็มุ่งมั่น พุทโธก็พุทโธอย่างเดียว หายใจเข้าออก หายใจเข้าเป็นพุท หายใจออกเป็นโธ ยุบหนอพองหนอก็กำหนดที่ลมหายใจเข้าออก คือไม่ให้จิตใจไปฝักใฝ่ในสิ่งอื่น นั่นเรียกว่าการประพฤติปฏิบัติ คืออยู่ในอารมณ์เดียวในการประพฤติปฏิบัตินะ เราก็จะได้รับความสุข ได้รับความสงบร่มเย็นจากพระธรรม คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้เสียสละเวลาในวันพระมากันทุกวันนะ ก็เพื่อมาบำเพ็ญบุญบารมีสะเสริมเพิ่มเติม เรียกว่าเสริมบุญเก่าสร้างบุญใหม่ให้เกิดขึ้น สร้างเสบียงนำไปในภายภาคหน้า เปรียบเสมือนเรากำลังเดินทางอยู่ขณะนี้ ทางยังไม่สิ้นสุด ฉะนั้นการเดินทางก็ต้องนำเสบียง หาสบงเสบียงเตรียมไปให้พร้อม อย่างเราเดินเข้าป่าถ้าไม่มีเสบียง เราก็เดินได้พักเดียวก็เหนื่อยหิวแล้วนะ ไม่มีเสบียงที่จะใส่ท้อง ก็เดินไปต่อไม่ได้ ในทางพระพุทธศาสนาของเราก็เหมือนกัน นี่กำลังเดินอยู่ในวัฏฏะสงสาร ฉะนั้นเราก็หาเสบียงก็คือคุณงามความดี สะสมบุญกุศล ทำสิ่งละอันพันละน้อย เห็นว่าดีมีประโยชน์ ไม่ประกอบเบียดเบียนตนและเบียดเบียนผู้อื่น ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล นั้นญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้มาประกอบคุณงามความดีทุกวันนะ ก็เหมือนการเป็นการเก็บคะแนนนะ เก็บคะแนนแต่ละวันละวัน แต่ละวันพระนะ ที่เรามากันนะ ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดี ทำได้ถูกต้องตามหลักพระพุทธศาสนา นั้นวันนี้ก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใด ประกอบด้วยธรรม เป็นไปด้วยชอบ ประกอบด้วยศีลแล้ว ก็ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จสำเร็จทุกคนทุกท่านเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
Handa mayaṃ sādhukāraṃ karoma se. Sādhu, sādhu, sādhu. Handa mayaṃ saraṇagamananussarakkhaṭṭhāyo bhaṇāma se. Ahaṃ buddhañca dhammañca saṅghañca saraṇaṃ gato. Upāsakataṃ desesiṃ bhikkhusaṅghassa sammukha. Etaṃ me saraṇaṃ khemaṃ, etaṃ saraṇamuttamaṃ, etaṃ saraṇamāgammaṃ, sabbadukkhā pamuñcaye. Yathābalaṃ sarayahaṃ sammāsambuddhassa sāsanaṃ. Dukkhānissaraṇasseva bhāgī assaṃ anāgate. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayaṃ yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Handa dāni mayaṃ bhante ācucchāma bāhusaccaṃ mayaṃ bāhukaraṇīyā.
Yassa tathā tumhe karaṃ maññatha.
Sādhu bhante.
Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเพียงคายุโกภวะอภิวะทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง พลัง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา